ท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาประเด็นก่อการร้ายและความมั่นคงจะมากลบกระแสเรื่องอื่นๆไปจนหมดแต่ท้ายที่สุดแล้วประเด็นที่สำคัญที่สุดในการเลือกตั้งอังกฤษครั้งนี้ทั้งสำหรับชาวอังกฤษและชาวโลกก็คือประเด็น เบร็กซิต หรือการที่อังกฤษจะออกจากสหภาพยุโรปนั่นเองครับ คือแรกเริ่มเดิมทีครับนายกรัฐมนตรีเมย์และสมาชิกส่วนใหญ่ของพรรคอนุรักษ์นิยมและพรรคแรงงานต่างก็ต้องการให้อังกฤษอยู่ใน อี ยู ต่อไปครับแต่เมื่อผลการลงประชามติออกมาในทางตรงกันข้ามรัฐบาลก็เลยต้องเลยตามเลยครับโดยเมื่อช่วงต้นปีนายกรัฐมนตรีเมย์ได้ประกาศหลักการ สิบสอง ข้อในการเจรจา เบร็กซิต กับ อี ยู ออกมาครับและในเดือนมีนาคมก็ได้ลงนามประกาศใช้มาตรา ห้าสิบ ของสนธิสัญญาลิสบอนเพื่อเริ่มต้นกระบวนการเจรจาอย่างเป็นทางการและคาดว่าอังกฤษจะออกจาก อี ยู ได้โดยสมบูรณ์ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ แต่ปรากฏว่าการเจรจากับ อี ยู นั้นยากกว่าที่คิดนะครับแถมยังเจอแรงกดดันภายในพรรคของตัวเองจากกลุ่มขวาจัดที่สนับสนุนเงื่อนไขสุดโต่งในการออกจาก อี ยู จนทำให้ในที่สุดเธอตัดสินใจประกาศยุบสภาเลือกตั้งใหม่เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนเพื่อหวังจะได้ที่นั่งในสภามากขึ้นกว่าปัจจุบันที่เกินกึ่งหนึ่งมา สิบเจ็ด เสียงและเป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ครับว่าประชาชนยอมรับให้เธอเป็นตัวแทนเจรจา เบร็กซิต อย่างเป็นทางการนั่นเองครับ ในประเด็น เบร็กซิต นั้นพรรคอนุรักษ์นิยมหาเสียงไว้ครับว่าอย่างน้อยอังกฤษจะต้องออกจากตลาดเดียวของ อี ยู ครับและแทนที่ด้วยข้อตกลงการค้าฉบับใหม่ที่อาจจะถูก อี ยู ตั้งกำแพงภาษีได้แต่อังกฤษจะเน้นตลาดอื่นๆทั่วโลกมาทดแทนนอกจากนี้อังกฤษจะไม่ขึ้นกับกฎหมายและศาลของ อี ยู อีกต่อไปและกำหนดเพดานผู้อพยพจาก อี ยู ที่ชาวอังกฤษจำนวนหนึ่งมองว่าเข้ามาแย่งงานให้ไม่เกิน หนึ่งแสน คน แต่หากการเจรจาไม่สำเร็จตามความต้องการของอังกฤษรัฐบาลก็จะไม่เจรจากับ อี ยู อีกเลยครับตามวาทกรรมที่ว่า no deal is better than bad deal นั่นเองครับ มาดูนโยบาย Brexit ของพรรคแรงงานพรรคฝ่ายค้านหลักกันบ้างนะครับหัวหน้าพรรคนายเจเรมี่คอร์บินบอกว่าพรรคของเขาจะเคารพผลประชามติเมื่อปีที่แล้วเช่นเดียวกันกับพรรคอนุรักษ์นิยมครับแต่ว่าจะมีท่าทีอ่อนกว่าโดยจะพยายามให้บรรลุผลการเจรจาให้ได้ทั้งสองฝ่ายและยังต้องการคงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับ อี ยู เอาไว้ทั้งประเด็นการค้าปลอดภาษีการไม่กำหนดเพดานจำนวนผู้อพยพจาก อี ยู และการคุ้มครองแรงงานผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมที่จะยังเหมือนเดิมโดยเมื่อเจรจาเสร็จก็จะให้สภาลงมติอีกครั้งครับ ส่วนพรรคเล็กอื่นๆก็มีจุดยืนที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่าลิบเดมพรรคนี้มีจุดยืนต่อต้าน Brexit มาตลอดครับแล้วก็ชูนโยบายหากได้เป็นรัฐบาลหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็จะจัดประชามติหลังบรรลุผลการเจรจากับ อี ยู เพื่อให้ประชาชนตัดสินใจอีกครั้งว่าจะยังยืนยันออกจาก อี ยู หรือไม่ขณะที่พรรคขั้วตรงข้ามอย่างพรรคเอกราชสหราชอาณาจักรหรือพรรคยูคิปพรรคนี้เป็นตัวตั้งตัวตีหนุน Brexit มาตั้งแต่ต้นครับและในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ชูนโยบาย Brexit แบบสุดโต่งโดยเฉพาะประเด็นการจ่ายค่าออกจาก อี ยู มูลค่า หนึ่งแสนล้านยูโรที่ยืนยันว่าไม่มีทางจ่ายให้แน่นอน ด้านพรรคชาติสกอตของผู้นำสกอตแลนด์พรรคนี้มีแนวคิดต่อต้าน เบร็กซิต แต่ว่าสนับสนุนให้สกอตแลนด์แยกตัวออกจากสหราชอาณาจักรนะครับโดยบอกว่าแม้อังกฤษจะแยกออกจาก อี ยู ไปแล้วแต่สกอตแลนด์จะขอสานสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับ อี ยู ต่อไปครับและก็จะจัดประชามติแยกตัวจากสหราชอาณาจักรเป็นรอบที่สองก่อนการเจรจา เบร็กซิต เสร็จสิ้นด้วยครับ ท่านผู้ชมครับผลการเลือกตั้งครั้งนี้อาจเกิดขึ้นได้ หก สถานการณ์ด้วยกันนะครับได้แก่ หนึ่ง พรรคอนุรักษ์นิยมครองเสียงข้างมากเกิน ห้าสิบ ที่นั่งจากเดิม สิบเจ็ด ที่นั่ง สถานการณ์ที่สองครับพรรคอนุรักษ์นิยมครองเสียงข้างมาก สิบเจ็ดถึงห้าสิบ ที่นั่ง สถานการณ์ที่สามครับพรรคอนุรักษ์นิยมครองเสียงข้างมากน้อยกว่า สิบเจ็ด ที่นั่งซึ่งน้อยกว่าช่วงยุบสภาสถานการณ์ที่สี่ครับพรรคอนุรักษ์นิยมชนะแต่ว่าไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ข้อห้าครับพรรคแรงงานชนะแต่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้และสถานการณ์สุดท้ายพรรคแรงงานชนะและได้เสียงข้างมากสามารถตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ครับ โดยแต่ละสถานการณ์ก็จะส่งผลต่อการเจรจา เบร็กซิต แตกต่างกันไปนะครับนั่นคือหากพรรคอนุรักษ์นิยมได้เสียงข้างมากเกิน ห้าสิบ ที่นั่งนายกเมย์ก็จะมีพื้นที่ในการเจรจามากขึ้นและอาจจะมีท่าทีอ่อนลงโดยไม่ต้องสนใจสมาชิกพรรคฝ่ายขวาจัดมากนักโดยหากได้เสียงข้างมากน้อยลงเท่าไหร่พื้นที่ในการเจรจาสำหรับเธอก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นซึ่งหากเสียงข้างมากน้อยกว่า สิบเจ็ด เสียงเมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ได้กลับมาทำร้ายตัวเธอเองและอาจเจอกับแรงกดดันจากสมาชิกพรรคให้แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งได้ครับ และไม่ต้องพูดถึงกรณีที่พรรคอนุรักษ์นิยมไม่สามารถตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้นะครับเพราะนั่นจะหมายถึงหายนะสำหรับนายกเมย์ในการตั้งรัฐบาลผสมเนื่องจากพรรคการเมืองอื่นๆในสภาเกือบทั้งหมดตอนนี้อยู่ขั้วตรงข้ามกับพรรคอนุรักษ์นิยมครับและก็อาจจะเป็นผลดีต่อพรรคแรงงานให้สามารถตั้งรัฐบาลผสมขึ้นมาแทนได้ซึ่งก็จะทำให้การเจรจา เบร็กซิต เปลี่ยนไปทันที ส่วนสถานการณ์สุดท้ายที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเท่าไหร่ก็คือพรรคแรงงานสามารถตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้นั้นหากเกิดขึ้นจริงก็จะเป็นผลดีต่อ อี ยู ครับแต่ในทางกลับกันก็อาจจะทำให้ประชาชนที่โหวตสนับสนุน เบร็กซิต ไม่พอใจได้ครับ ผมพาท่านผู้ชมมาดูผลสำรวจความคิดเห็นที่สำนักข่าว Huffington Post ไปรวบรวมมาจาก สิบห้า สำนักจำนวน หกสิบสอง โพลกันบ้างนะครับปรากฏว่าในช่วงที่นายกเมย์ประกาศยุบสภาใหม่ๆพรรคอนุรักษ์นิยมมีคะแนนนำห่างพรรคแรงงานถึงเกือบ สิบห้า จุดครับแต่ว่าล่าสุดกลับห่างกันแค่ สอง จุดเศษๆเท่านั้นนั่นก็เท่ากับว่าตอนนี้ประเด็น เบร็กซิต กำลังถูกแขวนอยู่บนเส้นด้ายนั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับท้ายที่สุดแล้วโพลก็คือโพลนะครับความจริงก็คือความจริงเหมือนอย่างการเลือกตั้งใหญ่อังกฤษครั้งที่แล้วครับไปจนถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐและการลงประชามติ เบร็กซิต เมื่อปีก่อนที่ผลปรากฏว่าโพลกับความเป็นจริงนั้นต่างกันหน้ามือไปหลังมือเลยละครับ